สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอผักกุมผักกามแล้วจ้า ผักกุมผักกามฝรั่งนะคะ ขั้นส้มค่ะ แกงส้มก็แซ่บ Så kan du ge lidt på.
Sådan her.
Ja. Nå, bare tag sådan.
Mangler du på?
บ่ได้เอาค่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ แต่พ่อใหญ่เก็บ
Det er ikke ret lang tid. Kommer lige pludselig.
Hvad siger du?
Kommer der lige pludselig.
สิไปใส่แกงส้มพี่น้องค่ะ แกงส้ม ถ้าได้บ้านเหมิดอยู่ต้นนี่
Det kommer
Hvad siger du?
Så kommer en også sammen med hunden over.
แดดดีดี Så kan du tage ned der.
Det er det sidste, vi tager.
Ja.
Og folk bliver mistænksom.
Hvad siger du? <laughs> พ่อใหญ่ว่าหากินไปทั่วไปทีป <laughs> กินไปทั่วปานอึดแนวกินว่าซั่นแล้วว่ะ
Ja, ist gut.
นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ พุ่นน่ะต้น กินคือน้ำผึ้งเลยพี่น้องค่ะ กินคือน้ำผึ้งเลยเฉพาะน่ะ เวลาอั่นกินนั่นอิหยังกะล่ะ เอาอันเอาเอาเพิงเอาโอ้ย เอาผึ้งทาขนมปังเอามิ้มโอ้ย เอาน้ำผึ้งทาขนมปังมันถูกกลิ่นดอกอันนี้ เนี่ย กินเป็นย้อนอาภาดินี่ อาภาพากิน เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิมาเก็บใหม่ สิมาอันนะมื้ออื่นยังสิมาเก็บใหม่กับอาภา คุณนายเพิ่นบ่ว่าง คุณนายเพิ่นนั่นพายายไปโคเปนเฮามื้ออื่น ส่วนเลาอยู่มื้อนี้เลาหั้งบ่ว่างเลาสิได้อันนี้เลามีธุระ โอ้ยงามงามค่ะ หอมหอม หอมคักเด้อจ้ะ กับคั้นส้มนี่เป็นตาแซ่บ แต่กี้ก็บ่รู้จักดอกพี่น้องค่ะผักกุ่มผักก่ามเป็นจั่งใด บัดนี้อั่นแต่กี้อั่นสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยบ่รู้จัก บัดนี้อยู่นามีสองต้น ได้ว่าอั่นได้ถามยาย ยายยายดอกอิหยังนี่ ผักกุ่มผักก่ามว่าซั้นยายบัวว่า โอ้โอ้โอ้กะละมังถังแตก อาภาบอกแต่ปีที่แล้วหรอค่ะ แต่ปีที่แล้วนั่นพ้อกันช้าไป ก็เลยบ่ได้เก็บมันเฒ่าก่อน มันเฒ่าหมด ปีกายนี่ ชื่อว่านางบอกมันก็เป็นหน่วยหมดล่ะ หอมมาก เป็นตาเฮ็ดขนมหลายกว่าน่ะ อิหยังก็ล่ะ หลายกว่าเฮ็ดส้มผักเด้อพี่น้องมันหอมค่ะ หอมหอม แม่หลายหลายเบิ่งแหน่ค่ะ เทิงพ่อใหญ่หิวข้าว มาหาซื้อกับข้าวให้เด็กน้อย โอ้ย ช่อนี้บ่คันได้บานอยู่ โอ้ เดี๋ยวสิลวกกินกับลาบปลามื้ออื่น อาภาบานมื้ออื่นค่อยว่างยาย ไปหาเก็บผักเถาะว่าซั้น ไปก็ไปตั่วนางซั้นดอก กำลังหลายค่ะ กำลังหลายช่วงนี้ลวกไว้ อั่น ลวกใส่ตู้แข็งไว้ก็ได้นี่ นี่ แดดหลายพี่น้อง ให้ว่า ยายตาเหลียวบ่เห็นหยังเด้อค่ะ ณ ตอนนี้ กล้องก็เบิ่งอยู่ซื่อซื่อเด้อ แต่บ่เห็นหยัง มันแดด แดดผ่าตา แดดผ่าตาจ้า แดดส่องตาเนาะ โอ้ย เว้าก็เว้าหยังก็จักว่าเว้าหยัง แดดผ่าตาพะนะ ผักพันธุ์ใหม่ ที่เรายังไม่เคยเก็บ เราเพิ่งเก็บปีนี้ ก็คือผักกุ่มผักก่ามฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเอาขาตั้งกล้องมา ตั้งเก็บดีๆมื้ออื่น เออเออทางนี้เป็นแม่น้ำทางแอว โอ้ยเนาะ จักว่าแอวอยู่ไส ว่ามันอยู่คอ ต้องเอาอันเอ่ออิหยังก็ล่ะต้องเอากระต่ายใหญ่ๆมาใส่พี่น้องค่ะ เอาไปอั่นลวกแล้วยุบหมดดินี่ ปานดอกอิหยังก็หือ ดอกสโหน่ติ มันสิคล้ายๆดอกสโหน่ดินี่ อันมันสิยุบนี่ มันสิยอบลงคันลวกค่ะ ขลาดไปทางพุ่นทางนี้ไปติดทางตาเจาะซะ เออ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  หมากตำแยตอดค่ะ หมากตำแยตอดค่ะเบื้องต้นเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะทั้งเทิงพุ่นทั้งหลาย สะออนได้แต่ทางหน้าเจ้าของก็ยังเอาบ่หมดอยู่ พุ่นน่ะ แม่นหมดค่ะทั้งต้นพุ่น อ่ะบดแล้ว วันนี้เหลียวเห็นแล้ว เหลียวเห็นภาพแล้ว แดดส่องหน้าจอแล้วเหลียวบ่เห็นหยังค่ะ คันบดจั่งเหลียวเห็น ผู้เก็บเดะนี่ค่ะ แต่ว่าคนเบิ่งนี่บ่รู้ว่าสิเห็นเป็นภาพจั่งใดเนาะ แดดบดก็เย็นจ้อยๆมาโลดเฮ้ยประเทศผีบ้านี่ เต็มกระคุน้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะเด้อ ใกล้อะไรก็บ่จับภาพ เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะได้เต็มกระคุน้อยแล้วนี่ เต็มแล้วจ้ะเต็มแล้วจ้ะ เดี๋ยว มื้อยังสิพามาเก็บใหม่เอาพวกนี้กัน เอาคือดำดีแท้งาไม้ มือดำปี้ๆอยู่บัดนี้มึงเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องผู้ใหม่ก็เลยที่เข้ามา ที่เฮ็ดช่องใหม่ๆคอมเมนต์พิมพ์ไว้เด้อค่ะเด้อ แต่ยายตามีเวลายายตากลับไปย้อนให้จ้า ช่วงนี้ยากแน่เพราะว่าฟ้าวตกปลาค่ะ ปลากำลังขึ้น มันก็จะขึ้นเป็นบางวันนะคะ คันแดดก็จังได้เนาะค่ะเนาะ เอาคือมืดมืดอึคือ จับทิศทางบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องค่ะ จับทิศทางไม่ได้แล้วว่าทางใดมันสิเห็นหุ่ง พอแล้วพี่น้องค่ะเต็มกระป๋อกแล้วจ้ะ เต็มกระป๋อกหน่อยแล้วพุ่น แม่นหมดเด้อค่ะต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องค่ะตามที่เห็นนี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆจ้า เต็มกระคุน้อยแอะแงะแล้วพี่น้อง เต็มกระคุน้อยแล้วจ้ะ สวยๆงามๆสั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นพามาเก็บใหม่เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าโชคดีมีเงินใช้รวยๆซุคนค่ะ สวัสดีค่ะ หอมหอมพี่น้องค่ะเข้ามาในรถ อ้างอีกก่อนหอมหอม หอมคือกลิ่นน้ำผึ้งเลยนั่นเขาก็คิดพ้อว่าน้ำผึ้ง หอมคือกลิ่นน้ำผึ้งเลยค่ะเวลาทาขนมปัง หอมคัก เอาเป็นกระสอบก็สิยุบเหลือพอกำปั้นบ่นี่อีแม่ข้อยนี่ ซะมานี่คักแท้ ส่งรูปให้อาภาเบิ่งก่อน